ระยะนี้ ใกล้ ขึ้นปีใหม่ พรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาส ที่ไม่วันวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งเรียกว่า ปกติคนก็มีการ เฉลิมฉลอง เพียง บันเทิงอารมณ์กัน ทั่วไป แต่องค์การอนามัยโลก บอกว่ามี ไวรัสสายพันธุ์ใหม่โอมิครอน การระบาดมาก จึงขอร้องไปต่าง งดจากงานบันเทิงเรื่องลม ที่เรียกว่า เป็นคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก แต่ว่า อย่างอเมริกา เขาไม่ฟัง เขาว่ามันเป็นประเพณี เพื่อให้คน รื่นเริงบันเทิงใจ แต่ทำในการระมัดระวัง เรื่องการติดเชื้อ ส่วนกรุงเทพมหานครเรา ก็ประกาศ งดกิจการบันเทิงรวมทุกอย่าง รวมทั้ง เรียกว่า มีการสวดมนต์ข้ามปี ซึ่งเรียกว่า มีผู้ เห็นด้วยก็มี ไม่ด้วยก็มี เห็นด้วยคือ เป็นการตัดปัญหาเรื่องการเดินลง การไปคุกคีกัน อีกตัวนึงก็ว่า โอกาส วันวันนี้มันมีน้อยแล้ว มันเป็นขวัญกำลังใจ กับคน อย่างน้อยบางรายเรา เรื่องเรื่องลมก็ไม่เป็นไร เรื่องการบนเป็นกุศลนั้น ก็ไม่ควรจะเพิ่มทีเดียว วัดเราก็ไม่มีการจัดงาน แต่ก็มีการ ไหว้พระสวดมนต์ เรียกว่า ใครสนใจ ก็เหมือนวัดวันธรรมดาทุกวันทุกวัน เมื่อการวัดรังนี้แล้วก็ไม่เป็นไร เป็นการเสริมกำลังใจ ให้มีพลังใจทางจิตทางใจ อาศัยคุณพระไตรเป็นที่ตั้ง อาศัยบุญกุศลธรรม อย่างน้อย ก็เป็นการเสริม ภูมิคุ้มกันเรา โดยเฉพาะ เรื่องทางโลกนั้น เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่ทางพระนั้น เกิดขึ้นก็ต้องมีการเสริมความดี ตั้งอยู่ก็ต้องมี การเป็น บุญกุศล จะดับไปก็ต้องมี การภาวนาด้วย จึงเรียกว่า แม้จะ ตั้งอยู่ดับไป ก็ไม่กระทบชีวิต ถ้าว่าเรามี บุญกุศล ที่พอเพียง ส่วนเรื่อง โลกีทรัพย์นั้น ก็เป็นของธรรมดา อยู่แค่โลกนี้ ไม่ทับไปโลกหน้าได้ นั่นด้วยอำนาจของคุณพระรัตนตรัย ให้เราสอนเราทำเสมอเสมอนั้น จึงให้เป็นพระปัจจัย มีส่วนช่วยเราทั้งหลายนั้น พ้นจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายนานาประการ ย่อมประสบความสุขของเราโดยอายุวันนะหวังละ ปรารถนาใด ให้เดือดร้อนด้วยดี โดยทุกการทุกท่านทุกคนเถิด ยะถาวาริวังอามุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังวติตังโรมหังเอปเมวะตมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปัง ยันโทปนรโสยถา มณิโชติรโส ยถา เมวะ ทา นะ มะโร มะ เนนะ นะโร เน วะวะ นารายโย โรเก เต อาโยโม ภาวะ เน นะเน จังวะ อาบัญญา โน ตา โร ธรรมะ วะ ยุวันโน อา ลังโกจังโกนะนิรังกาโน ธัมมารังกโย เฮ ยม วะ ลา นะโมรังกะ อาเนเนนะมะระนะ มาเน นะ มานะ รามวนัน อเมรา อา นะโมเร เอ นะ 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 อา นะ เอ โม เอ เอ โอ เอ ตังกตวาพุทธรัตนัง เอ โล ตังกตวาพุทธรัตนัง ภาวะโตตาปะมัง รา รา รา